ปุ๋ยเขาก็มาไปอึแถวนั้น ปุ๋ยไง เหมือนคีบอะไรสักอย่าง
ปล่อยให้ไหล ไป
เหมือนคีบอะไรสักอย่าง
เอ้ยไม่ดี สองมันสองแล้วเนี่ย
เปล่าว่ะผมจะกินไอ้โอ้ยโกโก้
ให้ลอยลงสู่ทะเล
ดูดิ
ให้หายไป
เห็นไอ้นี่เห็นผ้าอยู่มีเลือดด้วยอ่ะ ผ้าก๊อซอ่ะเออผ้าปิดตา
ผ้าติดตา
อ๋อเห็นเหรอ
เห็นทิ้งอยู่
ถังขยะ
เออทำไมอ่ะ
โดนแทงตามาเมื่อคืน โดนคุณหมอแทงตามา
เจ็บไหม
ไม่เจ็บฉีดยาชา ตอนฉีดยาชา
กลัวโดนลูกตา
เขาเอาผ้ามาปิดหน้าไว้แล้วก็เหลือช่องตาไว้ช่องเดียว
ต้องมาคิดไดอะล็อกพูดเข้าเพลงด้วย
เออ
อย่างยากอะตอนเนี้ยพูดยังไงให้มันแบบ มันเป๊ะ
อ่านเนื้อเพลงเข้าใจอารมณ์เพลงแล้วก็เขียนออกมา